บายดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ข้อยมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านชามสุขอยู่สุรินทร์ ข้อยว่า เพิ่นถามข้อยว่าสิเอาน้ำหยัง ผมว่าเอาโอเลี้ยงครับพะนะ ข้อยบ่ได้สั่งดอกไม้ ข้อยสั่งโอเลี้ยงพี่น้อง นี่ สั่งโอเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นเอาดอกไม้มาใส่ให้ข้อย โอ้ ก็เป็นอีกเสน่ห์อันหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ สั่งโอเลี้ยงแล้วเพิ่นใส่ ใส่แก้วแบบโบราณโบราณเนาะ ใส่แก้วเป็นขันเนาะ ใส่เป็นขันตักน้ำ ใส่เป็นขันแล้วก็ เพิ่นก็เอาดอกไม้ใส่ด้วยนะครับ อู้ มาเสิร์ฟข้อยแล้วพี่น้อง อืม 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 โอ้ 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 จั่งใดสิกินเบิดน้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละครับ สั่งมากินมื้อนี้ เมนู เมนูไกลโควิดพะนะ โอ้ เป็นคนบ่กินเส้นเนาะมื้อนี้ วันนี้ไม่กินเส้นนะ กินเกาเหลาครับวันนี้ กินเกาเหลา แล้วก็มีสั่ง อันนี้ผักเพิ่นให้เองนะครับ ให้มาด้วยนะครับ อุ้ย ตาแซ่บหลาย เฮ้ย มากินเด้อครับ เชิญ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  ชามสุขครับ